เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและระบบการปกครองที่เป็นเสมอมาซึ่งมีการเลือกตั้งผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ ทั้งนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมาก แต่ในครั้งนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือ คิมจูแอผู้นำหญิงคนแรกของเกาหลีเหนือที่เป็นเรื่องน่าสนใจและเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในประเทศนี้ทำให้เราได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในวัฒนธรรมและระบบการปกครองของเกาหลีเหนือ ในวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้เดินทางไปยังกรุงปักกิ่งของจีนร่วมพิธีสวนสนามเนื่องในวันแห่งชัยชนะของจีนและพาคิมจูแอบุตรสาวเดินทางไปด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกที่บุตรสาวของผู้นำเกาหลีเหนือปรากฏตัวต่อสาธารณะในการเดินทางไปต่างประเทศ ภาพที่ปรากฏต่อสาธารณะแสดงให้เห็นว่าคิมจูแอวัย สิบสองถึงสิบสาม ปีเดินตามหลังคิมจองอึนผู้เป็นบิดาลงจากขบวนรถไฟกันกระสุนที่ใช้เดินทางข้ามคืนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของเกาหลีเหนือ แต่ที่น่าสนใจอีกคือคิมจูแอไม่ได้ปรากฏตัวในการเดินทางไปยังจีนแม้แต่เงาซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยว่าทำไมจึงไม่มีภาพของเธอในการเดินทางนี้ เมื่อไม่นานมานี้เราได้เห็นว่าคิมจูแอได้ออกงานใหญ่มากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในประเทศเกาหลีเหนือซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยต่างๆมีความเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อว่าคิมจูแอคือตัวเต็งผู้นำสูงสุดคนต่อไปของเกาหลีเหนือจากการที่เธอได้ออกงานในต่างประเทศเคียงข้างบิดาที่เป็นผู้นำซึ่งเป็นโอกาสที่แม้แต่บิดาของเธอก็ไม่เคยได้รับมาก่อน ซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยว่าทำไมจึงมีการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่มีผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคนมองว่าการปรากฏตัวของลูกสาวเคียงข้างคิมจองอึนอาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำคิมในฐานะพ่อผู้รักครอบครัวในสังคมที่ชายเป็นใหญ่อย่างฝังลึกและลูกสาวคนนี้น่าจะทำได้ดีกว่าลูกชายซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากเท่ากับเธอ มีผู้เชี่ยวชาญอีกคนบอกว่าการที่จูแอได้ขยายขอบเขตการปรากฏตัวต่อสาธารณะจากที่ตั้งทางทหารไปยังงานทางการเมืองและทางเศรษฐกิจทำให้เราเกิดความสงสัยว่าการที่เธอไปเปิดตัวบนเวทีสากลที่จีนจะหมายความว่าเธอคือผู้สืบทอดอำนาจคนต่อไปหรือไม่ แต่มีผู้เชี่ยวชาญอีกคนบอกว่าหากคิมจูแอได้รับการวางตัวให้เป็นผู้นำคนต่อไปจริงก็คงจะทำให้เป็นทางการผ่านกระบวนการอนุมัติภายในของพรรคแรงงานที่เป็นพรรครัฐบาลซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในประเทศเกาหลีเหนือ ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานว่าจูแอกำลังเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเป็นผู้นำแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรและเมื่อใดซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบการปกครองของเกาหลีเหนืออย่างไร มีผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคิมจองอึนกำลังโยนหินถามทางกับสังคมรวมถึงความเห็นของชนชั้นนำว่าจะยอมรับว่าที่ผู้สืบทอดอำนาจคนนี้ได้หรือไม่ด้วยการพาคิมจูแอออกงานสาธารณะบ่อยๆซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในประเทศเกาหลีเหนือ แต่ที่น่าสนใจคือทั้งหมดนี้ยังเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถตอบรับได้เลยว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรและเมื่อใดซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยและต้องรอเห็นว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการปกครองของเกาหลีเหนืออย่างไร เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและระบบการปกครองที่เป็นเสมอมาซึ่งมีการเลือกตั้งผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ ทั้งนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมาก แต่ในครั้งนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือ คิมจูแอผู้นำหญิงคนแรกของเกาหลีเหนือที่เป็นเรื่องน่าสนใจและเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในประเทศนี้ทำให้เราได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในวัฒนธรรมและระบบการปกครองของเกาหลีเหนือ เพียงแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยและต้องรอเห็นว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในประเทศนี้ในอนาคต และนี่คือเรื่องที่เราได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในวัฒนธรรมและระบบการปกครองของเกาหลีเหนือ ซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยและต้องรอเห็นว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในประเทศนี้ในอนาคต